ถ้ามาในงานก็มาชมตัวอย่าง
แต่ ถ้าพระกิ่งอย่างเงี้ยทรงเนี้ยผมว่าทองคำหรือเงินหรือนวะเนี่ยน่ารักสวยมากนะครับคืออันเนี้ยห้อยคอได้
ครับขนาดห้อยคอ
อันเนี้ยห้อยคอแบบใส่แล้วก็ พระกิ่งเนี่ยเขาบอกว่าข้อดีของเอ่อที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยโบราณที่เขาสร้างพระกิ่งขึ้นมาเพื่อรักษาโรค เพื่อให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยหายไปอันเนี้ยเลยเป็นที่มาของการสร้างพระกริ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหถ้าถ้าใครได้ได้ไปเนี่ยไปเอาไปห้อยเอาไว้อะไรเนี่ยก็โอ้โหปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เป็นความเชื่อนะส่วนบุคคลก็ลองใช้วิจารณญาณดูแต่สวยมากสวยมากๆแต่อันนี้จะไม่มีข้างบน
ใช่เพราะว่าถ้ามีฉัตรจะใส่คอไม่ได้
<laughs> ไม่มีฉัตร <laughs> อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ
อันนี้สวยคือเราทำอันเนี้ยจำนวนการสร้างอ้อนี่
นี่ครับมีจำนวนการสร้างทั้งหมดก็คือวัตถุวัตถุประสงค์ของผมจริงๆนะก็อยากจะสืบทอดมรดกพุทธศิลป์ไทยที่ปัจจุบันแทบไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
ครับอืม ใช่
นะครับก็อยากจะให้ดูไว้เป็นตกทอดสู่รุ่นสู่รุ่นนะครับ